ก็มาดูจังหวะแรกนะครับแล้วก็ปลาตัวแรกของวันที่ ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับผม ย้อน หลังไปที่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม มาดูปลาตัวแรกกันนะครับปลานิลนะครับผมดำดิ่งลงไปนะครับผม แล้วผมก็รอนะครับผม รอนิ่งๆนะครับผม รอนะครับ มาดำกันที่ อ่างแม่สองอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับผม รอครับผม เรียกปลาหน่อยครับ มาแล้วครับเล็งยิงเรียบร้อยครับผม มาดูช้าๆกันอีกรอบครับ ปลานิลนะครับผมไซส์ใหญ่เลยนะครับผมอ้วนด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ลอยมาด้านบนนะครับ นี่นะครับผม น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ใสโบ้เลยนะครับผมนี่นะครับ จุดนี้ที่ผมดำก็ความลึกของ น้ำที่ปลาตัวนี้นะครับผมก็ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับผม อยู่ค่อนข้างลึกเหมือนกันครับ หลังจากที่ได้ตัวแรกก็ดำไปอีกครับ สอง สาม สี่ ห้า ผุดนะครับ เรามาดูจังหวะผุดนี้นะครับผมดำลงไปนะครับผม ลกนะครับผมก็เลย มา ดำมาเลื้อยมาฝั่งซ้ายนะครับผมนี่นะครับผม เลื้อยมาฝั่งซ้ายปุ๊บหันไปเจอพอดีครับนี่ครับเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผม มาดูอีกรอบครับ ครับตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับของวันนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ไซส์โลกว่านะครับผม หลังจากได้ตัวนี้คือตัวที่สองนะครับ หลังจากนั้นก็ดำไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมไม่เจอปลาเลยนะครับ แล้วก็มาถึงจุด ผุดนี้นะครับดำดิ่งลงไปนะครับผม มาดูว่าจะเจออะไรนะครับผมปลาอะไรนะครับ เลยไปข้างหน้าแล้วก็ ถึงจุดก็จะรอนะครับผม นี่ครับเมื่อได้ที่ก็จะรอตรงจุดนี้นะครับ มาแล้วครับนี่นะครับกระสูบนะครับเยอะมากนะครับผม เป็นฝูงเลยนะครับนี่นะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ก็เลยไม่ได้ยิงนะครับผม หลังจากที่เราเห็นกระสูบแล้วนะครับผมดำอีกนะครับ ไม่เจอนะครับก็เลยย้ายนะครับผม ไปอีกจุดหนึ่งนะครับผม มาถึงจุดนี้นะครับผม นี่นะครับดำดิ่งลงไปนะครับผมแล้วก็เลื้อยไปข้างหน้านะครับผม เลื้อยไปเรื่อยๆครับผม แล้วเมื่อได้จุดก็ รอนิ่งๆนะครับดูว่าปลาอะไรจะเข้านะครับผม รอครับ มาแล้วครับชะโดครับเล็งแล้วครับยิงเรียบร้อยนะครับผม มาดูช้าๆกันครับ ไซส์น่าจะอยู่ที่ประมาณสองโลนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาต่อด้วยจังหวะนี้กันเลยนะครับผม ตรงจุดนี้ดูน้ำค่อนข้างใสนะครับผม ช่วงตื้นๆจะใสนะครับ ดำไปแล้วก็เลื้อยไปข้างหน้าครับผม หาช่องว่างเจอพอดีครับนี่ครับชะโดครับ หัวแรกนะครับผ่านไปครับผม ตัวที่สองกำลังมาครับนี่นะครับ เล็งไว้นะครับผม เล็งไว้ครับนี่นะครับเข้ามาใกล้นี่ครับสองตัวนะครับ เล็งไว้นะครับฐานข้างนี้ยิงเลยนะครับผม รอก่อนครับ เล็งครับยิงเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับถ้าโดนจุดนี่คือจะน็อกแบบนี้เลยครับผม ไม่ดิ้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ไซส์น่าจะสองโลกว่านะครับตัวนี้นะครับผม มาดูช้าๆกันอีกรอบครับว่าโดนตรงไหนนะครับผม มาชมต่อกันเลยนะครับผม มาดูจังหวะนี้นะครับว่าจะได้ยิงปลาอะไรนะครับจะเจอปลาอะไรนะครับผม ดำดิ่งลงไปแล้วนะครับผม ได้ทีก็หลอครับผม มาแล้วครับปลานิลนะครับเล็งครับเล็งครับแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผม เป็นปลานิลตัวเมียนะครับผม นี่นะครับ ไซส์ก็น่าจะประมาณ โลครับผม วันนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับผม หาตัวยากนะครับผม ไม่เจอนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ย้อนหลัง นะครับ ให้ชมกันนะครับ นี่เป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิลตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็ได้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม